ปุ๋ยฉุดไม่อยู่พาณิชย์ไฟเขียวผู้ประกอบการปรับขึ้นราคาแล้ว ตามต้นทุนวัตถุดิบนำเข้าป้องกันปัญหาปุ๋ยขาดแคลน ชี้กระทบราคาจำหน่ายปลีกน้อยที่สุด สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาที่รักทุกท่านค่ะ นายจักรายอดมณี รองอธิบดีกรมการค้าภายในนะคะ ได้กล่าวว่ากรมได้อนุมัติให้มีการปรับราคาปุ๋ยหน้าโรงงานหลายสูตร ตามที่ผู้ผลิตผู้นำเข้าเสนอมานะคะ โดยเป็นการปรับให้สอดคล้องกับต้นทุนการนำเข้าวัตถุดิบที่เพิ่มสูงตามราคาในตลาดโลกนะคะ จากหลายปัจจัยโดยเฉพาะเหตุการณ์ที่ไม่สงบในต่างประเทศนะคะ ราคาพลังงานเชื้อเพลิงที่ปรับสูงขึ้นทั่วโลก ซึ่งส่งผลต่อทั้งต้นทุนวัตถุดิบและค่าขนส่งค่ะ และก็ยังมีค่าเงินบาทที่อ่อนตัวลงค่ะ ซึ่งปัจจุบันไทยพึ่งพาการนำเข้าปุ๋ยจากต่างประเทศเกือบ 100% นะคะ ดังนั้นเพื่อให้ผู้ผลิตและผู้นำเข้าสามารถนำปุ๋ยเข้ามาจำหน่ายให้แก่เกษตรกรได้ และเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาการขาดแคลนปุ๋ย จึงจำเป็นต้องมีการปรับราคาค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทางกรมจะติดตามและกำกับดูแลปริมาณและราคาอย่างใกล้ชิด ให้มีปริมาณเพียงพอ และมีผลกระทบกับราคาจำหน่ายปลีกน้อยที่สุดค่ะ ส่วนสินค้าอุปโภคบริโภคอื่นๆนะคะ ที่อยู่ในบัญชีสินค้าจำเป็น 18 รายการนั้น ยืนยันว่ายังไม่มีการอนุมัติให้ปรับขึ้นราคานะคะ โดยกรมได้ขอความร่วมมือให้ผู้ประกอบการช่วยตรึงราคาออกไปก่อนค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาที่รักทุกท่านนะคะ แอดมินก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
Up, ready for a fight, believe me. When they try the chains, you can say no, free me.